ปึ๊บปึ๊บ นี่ สเต็ปไง มีแบบโดดลงโดดหลบ เข้าไปลาดบาทนี่ เอาไหวหรือเปล่าเราอะ นี่ triple kill มีป้ายเท่ๆ เฮ้ยเองใครเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ไหวหรือเปล่า อย่างนี้รอ last shot ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมไหวผมไหว ผมไหวครับผมสับเคียว เอา โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับอยู่ผมสายซีนะผมและวันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ใหม่ของ Nakroth ที่เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งตื่นเลยนะนี่ครับผมกิจกรรมมาเป็นในรูปแบบรังผึ้งนะครับผมบอกได้เลยว่าเจ็บจุกหลายบาทแน่นอนนะครับผมแล้วเราต้องเปิด 29 ช่องเพื่อให้ได้รับพวกปุ่มแล้วก็ป้ายนะบอกเลยว่า skin นี้ไม่น่าจะหลุดการันตีนะครับผมไปเดี๋ยวเรารีบสุ่มแบบไวๆเลยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเสียทั้งหมดกี่คูปองเนาะซึ่งคูปองเนี่ยผมเริ่มมาที่ 4,836 คูปองนะครับผมไปครับ 5 ช่องแรก ไม่มีเสียงหน่อยเหรอเงียบจัดเลยกิจกรรมนี้ 3 4 5อุ้ยเพลงนะเนี่ย200ปองเลยอะไปครับเดี๋ยวเราเลาะขอบก่อน โอเคครับเลาะขอบก็ไม่ได้อะไรนะครับอันนี้คืออะไรอะ เอฟเฟกต์สังหารเหรอ ของรางวัลในนี้ก็จะเป็นพวกแพ็ครูปโปรไฟล์แล้วก็ท่าเต้นนะครับ 3 4 5 ปั๊บ โอ้โหก็ยังไม่ออกนะครับผมการันตีรางวัลพิเศษใน4ช่องโอเคครับอันนี้มันน่าจะบังคับเหมาแหละ ไป อุ้ย 1,500 เลยนะอันนี้ยินดีด้วยคุณได้รับ skin นะครับผม มาแล้ว สรุปครับเหมานะครับผมไม่มีลุ้นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มป้ายครับผม โอเคครับคูปองผมก็เหลือ226คูปองนะครับผมสรุปราคารวมที่ผมเหมาไปครับผมเหมาไปทั้งหมด 4,610 คูปองนะครับผมอันนี้คือการันตีเหมาทุกช่องเลยนะครับผมไม่มีลุ้นเลย <laughs> นะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับเดี๋ยวรับของ
The city upturns a demon.
ไหน มาแล้วครับ skin ใหม่ Nakroth
Desires penetrate the hearts of men.
ก็อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยผมรีวิวในเซิร์ฟ HOK เนาะคลิปนี้ก็จะมารีวิวในเซิร์ฟ RoV นะครับ นี่ ผมอย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วครับมันลดแอนิเมชันนะและนี่ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ของ skin ใหม่ Nakroth นะครับอุ้ยโปรไฟล์วิบวับด้วยนะคนดูเนี่ยดูดิ นี่ครับผมถ้าเราเอามาแต่งเซตหน้าจอโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมกรอบโปรไฟล์ไม่วิบวับนะแต่ว่าตัวโปรไฟล์เนี่ยวิบวับนะครับผม นี่แล้วมีการแบบควงหอกโชว์นะ มีแอนิเมชันด้วยนะ แบบกระโดดเข้ามาควงหอกเท่ๆอะไรประมาณนี้ skin ซานิสสวยจัดเฮ้ยคนดูโปรไฟล์วิบวับเวอร์จัดดูดิ skin ระดับ mythical วิบวับด้วยดูสวยนะสวยนะทำเป็นเล่นไปมาเป็นออร่าเลยอะหุ้ยเท่มากอะอันนี้แบบให้แต้มเลยให้คะแนนเลยอันนี้ มาครับผมเข้าสู่การรีวิวในเกมกันแล้วครับสำหรับ skin ใหม่ของ Nakroth นะครับผม skin ถือหอก2สีนี่ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติม RoV ง่ายๆ เพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และเกมชั้นนำอื่นๆ ก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน ติดตามข่าวสารและใช้บริการได้ที่เพจ Mello Topup และ LINE @mellotopup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ใครกำลังมองหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ นี่ ก็เดินออกมาเนี่ยก็จะมีตีลังกานิดนึงนะครับก็คือไม่มีแอนิเมชันออกบอร์ดนั่นแหละ ชึบ เอฟเฟกต์มัน เข้มจัง เอาใหม่เอาใหม่มองไม่ทัน ควงหอกเท่นะเสียงเอฟเฟกต์ skill ดูนุ่มนวลมากเลยอะ ปึ๊บ นี่อันนี้เป็น skill หนึ่งครับอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจางลงหรือเปล่าแบบโดน nerf จาก HOK ไหมปึ๊บนี่ครับ gimmick skin นี้ครับผมมาแล้วเปลี่ยนสี skill ครับ skin นี้เนี่ยมีกิมมิคหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือถ้าเราตี buff ฟ้าเนี่ยแล้วเราเก็บ buff ฟ้าได้เนี่ยเอฟเฟกต์ skill จะเปลี่ยนนะครับผมก็คือแบบว่ามีหอกสองสีนั่นแหละแต่ว่าเก็บ buff แดงเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสีเอฟเฟกต์นะครับถ้ามี buff แดงเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเยอะไปหน่อย <laughs> รอดักซุ่มปุ่มโจมตีให้ผม เริ่มมาล้วงปึ๊บปึ๊บเชงเชงชงเชง ulti ประมาณนี้ครับ แบบนี้ first blood skin ใหม่สิครับต้องชงหน่อยมังกรเลงงี้ ไปครับได้มังกรไป ฟาร์มกันต่อนี่ครับผมพอ buff ฟ้าหมดเนี่ยเอฟเฟกต์เราจะกลับมาเป็นสีเดิมนะครับ นี่แล้วเราก็ตี buff ฟ้าใหม่เราก็จะได้มีเอฟเฟกต์สีทองเหมือนเดิมนี่ <laughs> อะไรเนี่ยสนุกเชียอันนี้ผมก็ปรับเอฟเฟกต์สุดแล้วนะแต่ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันจางลงอ่ะมันดูจางๆเนาะ เท่าที่ผมลองใช้ skill ดูเนี่ย จึ๊บแบบว่า skill หนึ่งมันจะจางจริงนะแบบชึบ จึ๊บเห็นปะมองไม่ค่อยเห็นเลยอันนี้ก็แบบว่ารีวิวจริงแบบไม่อวยเหมือนข้างบนมีปัญหาเนี่ย ต้องไปช่วยหน่อยเอา mana หมดแล้วด้วย ยังไง ไหวไหม อ้าวลุมไหวไหมล่ะ ลุมไหวไหมให้สามอ่ะ ให้สามเลยเนี่ยครับถ้าเราลาด buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยแบบถ้าเราเก็บ kill หรือว่าเก็บสกอร์ได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนสีเอฟเฟกต์นะครับเราไม่จำเป็นต้องตีนะ buff ฟ้าเนี่ย Nakroth สายฟ้าหรอ มาดิ วัดกันใครเฟี้ยวกว่า เขามียูเอะ มาดิ ผมวิ่งแทงต่อ อุ๊ยฟันไม่โดน3 4ยกปึ๊บปึ๊บนี่ flicker แล้วไงหรอ ก็ล้วงถึงอะครับแก๊กขอดึงแม่นๆแว่น ดึงแล้วดูดไหม โอเคครับไม่ดูดแต่เรารอปาด เบรชแบลด ตัวลบ ฮึบปึ๊บดิจิตอล มาดี เฮ้ย อันนะโลกโลกโลก โลกโลกไหวเปล่าอย่างนี้สวมไม้กอนะ อย่างนี้โดนล้านมังกรนะ skin นี้ bug หอกมันเป็นยังไงวะมี bug เหรอ <laughs> skin เพิ่งเข้ามี bug แล้วเหรอ งัดปาดปับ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  เรียบร้อยเหมือนจะมี fight กันตรงกลางแต่ว่าผมหิว object ครับ แบบเป็นป่าที่ดีต้องเอา object ครับต้องรวย เนี่ยดูดิเงินผม 6,000 อ่ะยิ่งรวยยิ่งโหดยิ่งแบกได้อะไรประมาณนี้ เนี่ยพอ mana เราหมดเนี่ยเราก็กลับมาเป็น skill สีฟ้าเนาะ แต่เอฟเฟกต์พูดตรงๆนะเอฟเฟกต์ skill บางมากเลยอะ <laughs> แบบว่าราคา 4,000 แบบอยากได้อะไรฟุ้งฟิ้งเว่อร์ๆอะ เฮ้ย จังหวะนี้ได้เล่นหรือเปล่าเอาโดดไปไหนครับ Nakroth คุณไหวหรือเปล่า คุณไหวไหม เข้าล่างกระลอก อุ้ยผมน่าจะตายนะเนี่ย โอเคครับรีวิวท่าตาย ให้แก๊กดึง โอ้ยตายยากจังเอา ตายหน่อย เอาตายอีกแล้วเหมือนเป็น skin เอาไว้เตือนสติอะว่าเราไม่มี buff ฟ้านะอะไรเงี้ย ปึ๊บปึ๊บ นี่ สเต็ปไง มีแบบโดดลงโดดหลบ เข้าไปลาดบาทนี่ เอาไหวหรือเปล่าเราอะ นี่ triple kill มีป้ายเท่ๆความรู้สึกตัวเล่นก็ผิวดีครับ มันก็เป็น Nakroth อะมันเลยผิว <laughs> งงไหมตีป้อมแบบตึงๆเว้ย นี่ล้วงคาบ้านนะ นี่ โดนดิ skin ก็แพงไม่แรงได้ไงถูกไหมนี่ครับช็อตนี้ครับแยกดันนะครับ step Nakroth ครับผม ไม่มีใครกันอย่างนี้บ้านแตกนะเลนล่างอ่ะ นี่พอเราตีบ้านแตกก็จะมีป้ายเท่ๆขึ้นมาแบบนี้นะครับเฮ้ยหาล้วงก่อน อยากได้ยูเออะ ยูเอจะตายแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปิ๊กติดกำแพงแบบนี้มันใช่หรือไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยเอาเว้ย แบบว่าเล่น Nakroth แบบ step ล็อกจงล็อกจออะไรเงี้ย มาจ้าติแล้วครับ
An ally has been defeated.
ปึ๊บ ปึ๊บปาด อุ้ยปั๊มสกอร์ครับอันนี้ เล่นแบบมันมากเลย skin นี้ผมว่าผมน่าจะเล่น skin นี้มามันมือพอสมควรแล้วเราน่าจะต้องโฟกัสเกมแล้วก็รีบจบ หาดักหาดัก เฮ้ยเองใครเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ไหวหรือเปล่า อย่างนี้รอ last shot ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมไหวผมไหว ผมไหวครับผมสับเคียว เอา โอ้โห เคียวแตกไม่นะ mega kill ผม <laughs> เกือบที่แล้ว ถ้าได้ mega kill นี่แบบไฮไลท์ประจำคลิปอะไปเพื่อนอยากจบแล้วอะ จบเลยได้ปะ <laughs> เศร้าอะไม่ได้ mega kill เอาคุณไหวหรือเปล่า นี่กูโดนคาเฟ่ฟิกยัดด้วย มาครับได้เวลาละแอบตุ๋ยดีกว่า อยากชนะละ เอา เมื่อเรารีเฟกชลา เท่ากับ เจริญคือแบบเรารีวิวในหมวดธรรมดาเราก็จะแบบติดเลนเป็นพิเศษไงเราแบบไม่ค่อยได้เมมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นแรงเนี่ยมันน่าจะจบได้นานแล้ว แต่ดูทรงและเหมือนจะเพไม่นะทุกคน เราแพ้เฉยเลยอ่ะเศร้าอ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Nakroth นะครับผม นี่ควาด คิว
Life and death hang by a thread, which is also a twisted fate.
แอนิเมชันที่นะ
Whatever is born and suffered
แบบว่า ฮึบปึ๊บปึ๊บปั๊บ
will be duly returned.
Nakroth ซิกแซก หลบไปเตะมังกร <laughs> แหมที่จัดแล้วประทับใจตรงที่แบบว่าโปรไฟล์มันวิบวับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบนี้เลยนะมันก็สวยดีนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Nakroth นะครับผมคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ skin นี้สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยมันก็โอเคครับแบบโมเดลมันก็เท่นะแต่ว่าติดอย่างเดียวคือ effect skill เนี่ยค่อนข้างบางเลยนะถ้าเทียบกับ Dimension Breaker หรือว่า Stellar Tomb เนี่ยผมมองว่า2 skin นี้เนี่ยยังสวยกว่า skin นี้ครับผมใน rate ราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวจาก main Nakroth อย่างผมนะครับผมอันนี้ก็คือรีวิวตรงๆแบบไม่อวยนะครับผมส่วนเกมในวันนี้ที่แพ้ก็ไม่เป็นไรครับผมเรารีวิวกันในโหมดธรรมดาเนาะดาวไม่ลดเล่นขำๆชิวๆบวกกับว่าผมเนี่ยติดเล่นไปหน่อยก็คือแบบเข้าไปแจกเยอะไปหน่อยนะผมน่าจะเล่นไม่ดีเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วใครที่มาดูใหม่เนี่ยฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ